นี่เล็ก ไอตัวนี้มาตอนเมื่อกี้เล็กยิ่งกว่า
นี่ครับฉีดฉีดพ่นใส่แผล
อืมจับได้สบายมากไม่เป็นไร เราจับแล้ว
อืมสู้ๆนะน้องวัว
สองข้างไม่ใช่เหรอ
เฉยๆนะ
เออไม่เป็นไรหรอกจับมันอยู่
อย่าเล่นแม่นะ
แม่ก็กลัว
เพราะว่าอยู่เนี่ยต้องใส่อย่างนี้เลย
ผู้หญิงน้องคนนี้
ข้างหลังเองตัวนึงเกี่ยวอะไรนะหนาวะโอ้ยเหมือนขี้ติดแล้วเนี่ย
นี่นี่คือปัญหาของเกษตรกรนะครับ คือความลำบากนะครับ ถ้าตัวนี้อ่าคุณป้าบอกว่าจะฝังแล้วเนาะก่อนหน้านี้ ใช่ไหมครับ
ในใจว่างั้นแล้ว
ใช่
ตั้ง
แย่แล้วเนาะอาการแย่เนาะนอนลุกไม่ขึ้นแล้วเนาะ
ลุกไม่ขึ้น
ครับ
แต่มันไม่ยอมแตก
ต้องใช้รอบนะต้องใช้รอบดูหน่อย
ถ้าถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้เป็นเป็นราคาเท่าไหร่ครับมูลค่า ถ้าปกติ
เจ็ดแปดหมื่น
แปดหมื่นเนาะแต่แต่ถ้าฝังก็ศูนย์เลยเนาะ
แปดหมื่นบาท มันก็นั่นแหละถึงว่าต้องเสี่ยง
อ่าอ่า
เราก็เสี่ยงเอาว่าเผื่อได้
อ่าเสร็จแล้วนะ
เผื่อมันรอด
ที่ที่ที่ผมไปตามดูที่สุรินทร์อ่ะ อ่ารอดครับ รอด รอด แต่อันนี้เขาน้องเขาน่าจะมีแผลเนาะก็เลยมีปัญหา
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ปวดปั๊บหลายที่นะ
ใช่ใช่
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องอย่า
มันนอนกองแล้ว
แต่ถ้า
หาเรื่องอย่าหาเรื่องไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าไม่เล่นนะ
ไม่เล่นด้วย.